ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับออมกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้ออมบ้าสกินแคร์มากๆ ด้วยปัญหาผิวที่รุมเร้าเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นพวกรอยสิวความหมองคล้ำรอยแดงรอยดำผิวหน้าโทรมสุดๆ และประเภทสกินแคร์ที่ออมชอบมากๆเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเซรั่มค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อบางเบาซึมเข้าผิวได้ไว ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้าด้วยใช้ง่ายทาง่ายเกลี่ยง่าย คือ feel มันเหมือนกับว่าให้ความฉ่ำเย็นสบายกับผิวเนาะ เซรั่มก็เลยเป็นสิ่งที่ออมเนี่ยชอบแล้วก็มีอยู่ในกลุ่มเยอะมากๆเลยทีเดียว และล่าสุดค่ะออมก็ได้ไปเจอกับเซรั่มแบรนด์หนึ่งที่ใช้แล้วดีมากๆเลยนะ คือราคาไม่แพงแต่ว่าคุณภาพเนี่ยเทียบเท่า counter brand เลยกับแบรนด์ MAMI นั่นเองค่ะ ซึ่งเซรั่มตัวเนี้ยเขาได้หนุ่มซีและนูนิวมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะ คือใครที่ติดตามซีรีส์ความฮอตความใสปิ๊งของผิวหน้าของซีและนูนิวเนี่ยคือ จะต้องเห็นเซรั่มตัวนี้แน่ๆ โดย MAMI Serum ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็ออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรค่ะ ตอบโจทย์กับปัญหาผิว
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
น้องบาร์บี้ Be Bright Babe Serum ตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงให้ผิวหน้าดูกระจ่างใส ช่วยปรับโทนสีผิวเนี่ยให้สม่ำเสมอเรียบเนียน ลดความหมองคล้ำให้ผิวหมองเนี่ยดูสดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้น และยังมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญที่ได้จากธรรมชาติอีกหลายอย่างเลยค่ะ เช่น mixed berry ที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระของผิว ทั้ง acerola cherry โกจิเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และแคนเบอรี่ ที่อุดมไปด้วยวิตามิน A C และ E และแร่ธาตุที่เป็นสารอาหารของผิว ช่วยบำรุงให้ผิวมีความสดชื่นเปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ได้ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีสารสกัดของไนซินาไมด์ที่อยู่ในกลุ่มวิตามิน B ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อผิว ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ปรับโทนสีผิวใหม่ ให้มีความเรียบเนียนสีสม่ำเสมอกัน และยังช่วยบำรุงให้ผิวมีความยืดหยุ่น นุ่มฟูดูกระชับ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยค่ะ เรามาดูที่ texture ของน้องตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
เนื้อสัมผัสของเซรั่มตัวนี้มีความเข้มข้นแต่เกลี่ยง่าย โทนสีใส ทาลงบนผิวแล้วให้ความชุ่มฉ่ำ ทาแล้วผิวไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย เซรั่มตัวนี้ซึมเข้าผิวไวมากๆเลยค่ะ
จะบอกเลยว่าออมใช้ B Babe Serum ตัวนี้เนี่ยนะคะ ทาหลังล้างหน้าทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเนาะ ยิ่งเวลาที่ผิวดูหมองคล้ำโดนแดดหรือว่าไปเผชิญฝุ่นควันข้างนอก ทั้งไอความร้อนจากแสงแดดเนี่ยผิวมันก็จะมีความสากความกร้าน หน้าดูเหนื่อยใช่ไหมแต่พอใช้ตัวนี้ดูแล้วแล้วใช้อย่างต่อเนื่องมาสักพักเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามีความเรียบเนียน มีความอิ่มฟูดูกระชับ แล้วก็ดู bright ขึ้นสดใสขึ้นด้วยนะ มาต่อกันที่ขวดสีฟ้ากับตัวนี้ค่ะ MAMI Spot of Light Serum Whitening นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซรั่มบำรุงผิวทำให้ผิวเนี่ยแลดูขาวใสมีความ bright แบบมีออร่าขึ้นมา โดยเน้นในเรื่องของการ ช่วยลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำหรือรอยสิวต่างๆเนี่ยให้น้องเขาดูจางลง เผยผิวให้มีความ bright ดูมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น โดยอุดมไปด้วยพลังสารสกัดจากดอกไม้ที่มี antioxidant และ whitening complex ด้วย อย่างสารสกัดจาก antioxidant flower นะคะ อย่างเช่นพวกดอกโบตัน ดอกมิ้นท์และสตรอเบอรี่เจอราเนียม ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการดูแลบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ปกป้องผิวจากสารอนุมูลอิสระด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมี whitening complex ที่มีอะบูมิน กลูตาไทโอน อะเซทิล ไซโรซีน และ aminopropyl ascorbyl phosphate ที่ช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใส ปรับสภาพโทนสีผิว ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยเซลล์ผิวใหม่ที่ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ มาดูเนื้อ texture ของน้อง MAMI Spot of Light Serum
เนื้อเซรั่มมีความขุ่นนิดๆ เนื้อเข้มข้นมีความฉ่ำน้ำมากๆ ทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลย ซึมเข้าผิวไวสุดๆเลยค่ะ ช่วงไหนที่ออมมีรอยสิวอยู่ ลองใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่ารอยแดงรอยอักเสบของสิว ที่เป็นแผลเนี่ยดูจางลงไวไม่ทิ้งรอยดำไว้เท่าไหร่ด้วยค่ะ
เรามาปิดท้ายกันที่น้องตัวนี้ค่ะ กับน้อง MAMI สูตรสีแดง ซึ่งสาววัยแบบออมควรใช้มากๆเลยจ้ะ กับน้องตัวนี้ MAMI Way To Youth Serum Firming and Anti Aging นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเข้าวัย สามสิบ แล้ว ต้องมีเซรั่มที่ช่วย Anti Aging สักตัวหนึ่งติดบ้านไว้เลยนะ เพราะว่าน้องตัวนี้เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องการชะลอความเสื่อมโทรมของผิว แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย เติมเต็มร่องผิวที่ดูลึกเนี่ยให้ดูตื้นขึ้น ช่วยยกกระชับผิวให้ผิวดูมีความอิ่มฟูดูกระชับ แล้วก็เต่งตึงมากยิ่งขึ้นด้วย โดยน้องตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีสารสกัดจากสาหร่ายแดงทะเลน้ำลึกที่ช่วยในเรื่องการผลิตออกซิเจน ช่วยฟื้นฟูผิวพร้อมทั้งเติมเต็มกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวดูมีความอวบอิ่มเต่งตึงมีความอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีคอลลาเจนบริสุทธิ์จากพืชที่เป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกันกับผิวของมนุษย์อย่างเราเนี่ยทำให้ช่วยเพิ่มความแน่นกระชับของผิวทำให้ผิวอิ่มฟูแล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ให้แลดูตื้นขึ้นได้ด้วย เรามาดูเนื้อ texture ของน้องเซรั่มสูตรสีแดงตัวนี้ที่ช่วยทั้ง firming แล้วก็ anti aging กันดีกว่าค่ะ
เนื้อเซรั่มเป็นโทนสีขุ่นๆ มีความเข้มข้นสุดๆ แนวกึ่งเจลกึ่งเซรั่ม เนื้อไม่เหลวจนเกินไป ทาลงผิวแล้วเกลี่ยง่าย เหมือนช่วยเคลือบผิวให้ชุ่มชื้น ตัวเนี้ย texture ของเนื้อเขาจะเป็นตัวที่เข้มข้นที่สุดในบรรดาสามตัวเลยค่ะ
จะบอกเลยว่าวันไหนที่ออมรู้สึกผิวหน้าแห้งมากๆ แห้งกร้านและรู้สึกตึงผิว รู้สึกแสบผิวมากๆเนี่ย คือออมใช้เซรั่มน้องสูตรแดงตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ทาแล้วก็โบกทับไปเลย เพราะว่าน้องเขาเนี่ยช่วยให้ผิวมีความ feel good เย็นฉ่ำผิวสุดๆ เหมือนทาแล้วมีความชุ่มชื้นเคลือบบนผิวอยู่ตลอดเวลาเลยนะทำให้ผิวรู้สึกเย็นสบาย เย็นสบายอิ่มน้ำดูผิวแบบฟู มีความนุ่มกระชับมากๆ คือยิ่งทาก่อนนอนด้วยเนี่ย ตื่นเช้ามาแต่งหน้าติดดีมาก ดูรูขุมขนเล็กลงเลยอะเพิ่มความ fresh ความชุ่มชื้นผิวแล้วก็แบบเหมือนช่วยกระชับผิวได้ดีจริงๆเลยค่ะ กับน้องเซรั่ม MAMI สูตรสีแดงตัวนี้ ครบจบไปแล้วค่ะสำหรับเซรั่มของ MAMI สามสูตรที่ออมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะคะ ครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรอยแดงรอยดำลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำอย่างสีฟ้าตัวนี้ก็คือช่วยเอาอยู่มากๆ มีสาร whitening ด้วยทำให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนพวกรอยจุดรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยให้มันดูจางลงไวได้ดี ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวให้มีความกระจ่างใส มีความ fresh สดใส มีความ brightening ดูสดชื่นและดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ใครที่หน้าโทรมๆนอนน้อย ตัวนี้ค่ะขวดสีชมพูคือตอบโจทย์สุดๆ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็น anti aging แล้วก็ firming ใครที่รู้สึกผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่มีความกระชับตัวนี้ทาแล้วเคลือบผิวเย็นสบายผิวแล้วผิวมีความฉ่ำเด้งสุดๆเลยทาแล้วแต่งหน้าติดดีด้วยจ้ะ ทาก่อนนอนคือเอาอยู่มากๆ ตื่นเช้ามาดูแบบ เฮ้ยไปทำอะไรมา ตื่นมาก็สวยเลยนะ หน้าฟูหน้าสดคือรอดมากๆ กับน้องสูตรสีแดงตัวนี้ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาผิวเนี่ยก็สามารถไปเลือกได้นะคะ กับเซรั่มทั้ง สาม สูตรนี้ มีวางจำหน่ายพวกในช็อป It's Skin นะคะ หรือว่าตามช่องทางการออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวออมทิ้งช่องทางออนไลน์เขาไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
นี้ต้องลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย